สีที่3ค่ะคุณลูกค้าเสื้อลินิน 68520 นะคะ รหัสสินค้านะคะคุณลูกค้า สีฟ้าเข้มหรือจะเรียกเป็นสีน้ำเงินได้ค่ะคุณลูกค้า เพนนี้ก็ใส่ไซส์ S เช่นเดิมนะคะ ให้ดูงานผ้านะคะสีก็ไม่ถึงกับมืดนะคะคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าอยากใส่ให้ดูโดดเด่น จับคู่กับกางเกงสีขาวสีครีม ใส่กับยีนได้หมดเลยค่ะคุณลูกค้า สี ความชอบของคนเรานะคะแตกต่างกันค่ะบางคนชอบสีขรึมๆแบบใส่ได้นานๆใส่แล้วเท่ๆใส่กับยีนโอเคเลยค่ะ ผ้าเนื้อผ้าใส่สบายค่ะอันนี้สีน้ำตาลที่โชว์ไปเมื่อสักครู่นะคะ ให้ดูกระดุมหลังนะคะคุณลูกค้านี่นะคะ ซับในค่ะซับในนี่เย็บติดนะคะคุณลูกค้าซับในผ้า เนื้อผ้าอย่างดีค่ะเลือกสินค้าดีๆมาให้คุณลูกค้าได้สวมใส่ค่ะคุณลูกค้า แทรกพิมพ์กราฟิกนะคะ จะเรียกพิมพ์ลูกไม้พิมพ์กราฟิกอะค่ะ ตัดต่อ ที่ ช่วงแรกไม่ได้โชว์ด้านหลังอันนี้คือด้านหลังของเสื้อนะคะ ด้านหลังของเสื้อนะคะ ปักและแทรกพิมพ์เช่นกันค่ะ ประมาณนี้นะคะที่เราเรียกว่า ที่พูดถึงการเลาะเชิง การเลาะเชิงเสื้อก็คือประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะไม่รู้ว่าจะโชว์ถนัดป่ะ อันนี้นะคะเลาะเชิงเสื้อนี่ค่ะ รอบคอก็แต่ง ทิมนะคะ นี่นะคะ สีฟ้าค่ะ สามสีนะคะมีสีขาวสีฟ้าหรือน้ำเงินเข้มตัวนี้ค่ะและสีน้ำตาลรหัส 68520 เพนนีฝากด้วยนะคะเสื้อลินินสวยๆงานผ้าดีๆของแบรนด์อาราคาร์ทค่ะ จัดจำหน่ายโดย PENNY CLOTH 888 ค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามนะคะสำหรับคุณลูกค้าใหม่ฝากติดตามด้วยนะคะเพนนียินดีบริการค่ะ ขาด ตกบกพร่องอย่างไร ขออภัยด้วยนะคะ เพนนีจะพยายามพัฒนาและปรับปรุง ค่ะขอบพระคุณค่ะ